สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุด St. Stephen International School เขาใหญ่นะคะ ในวันนี้ค่ะ เรามีหนังสือในหมวดภาษาไทยสำหรับน้องๆนะคะ ชั้นมัธยมหรือว่า Secondary มาแนะนำค่ะ วันนี้มีคุณครูอิ๋วนะคะ จะมาช่วยแนะนำหนังสือดีๆ ให้เราได้รู้จักกันวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูอิ๋ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมีหนังสือใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
มาแนะนำเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หมวดแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ หมวดแรกนะคะจะเป็นความรู้นะคะ เสริมความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ เล่มแรกเลย 1,000 สำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะคะ เล่มนี้เองนะคะ ที่เกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตที่เด็กๆทุกคนจะต้องเจอทุกคนเลยนะคะ
อืม
สามารถนำไปใช้ในงานเขียนของเราได้นะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ภาพอ่านง่ายมีตัวการ์ตูนด้วยนะคะ
โอ้โหสุภาษิตคำพังเพยนะคะ
ค่ะต่อไป
เล่มต่อไปเลย
จะเป็นนิทานพื้นบ้านค่ะ นิทานพื้นบ้านนะคะ จะมีเรื่องปลาบูทองนะคะสังทองเงาะป่าศรีธนญชัยนะคะ
อ่า ค่ะ
สนุกมากตัวหนังสืออ่านง่ายภาพเป็นสีด้วยนะคะ แนะนำได้เลยค่ะ อันนี้เป็นหมวดเสริมทักษะของภาษาไทยนะคะ
สำหรับสองเล่มนี้นะคะ เหมาะสำหรับน้องๆที่อยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่หรือว่าในระดับชั้นไหนคะครูอิ๋ว
สองเล่มนี้นะคะเหมาะสำหรับเยีย7เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้สำนวนสุภาษิตในการเขียนของงานเขียนของเราอยู่แล้วค่ะ
อืม
สามารถใช้ได้ตั้งแต่เยีย7เป็นต้นไปได้เลยค่ะ
เยีย7 ขึ้นไปนะคะสามารถอ่านได้เลยค่ะเรามาต่อกันในหมวดถัดไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นั่นคือหมวดนวนิยายวรรณกรรมต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะ หมวดแรกนะคะเป็นวรรณกรรมคลาสสิกนะคะ จะแนะนำอยู่2เรื่องนะคะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของโจโฉนะคะ เรื่องแรกเป็นโจโฉ
อ่า
โจโฉเป็นตัวละครที่อยู่ในสามก๊กซึ่ง
ค่ะ
เรื่องของสามก๊กเนี่ย สามก๊กจะเป็นวรรณกรรมที่ยาวมากแล้วก็เล่มหนาปึ๊กเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นฉบับวณิพกจะเป็นเรื่องที่คลายความสับสนของเรา
อืม
สามารถอ่านได้เลยว่าเรื่องเป็นมาอย่างไร อันนี้จะเป็นฉบับย่อนะคะ
อื
แล้วก็อ่านเข้าใจง่ายมากกว่าเป็นเล่มหนาอย่างนี้ค่ะ
ม ค่ะ
ดีค่ะ แบบนี้จะได้อ่านง่ายนะคะ
อ่านง่ายพกพาง่ายนะคะ เล่มไม่หนาค่ะบางๆโอเคค่ะ เล่มต่อไปค่ะ
สำหรับเล่มต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของทวีภพนะคะ เด็กๆเคยได้ยินแน่นอนค่ะเรื่องทวีภพ ทุกวันนี้มาทำเป็นหลายเวอร์ชันมากนะคะ เรื่องทวีภพเนี่ยจะเป็นเรื่องของความรัก แล้วก็บวกกับประวัติศาสตร์ของไทยในสมัยนั้นด้วยนะคะอ่านง่ายเข้าใจง่ายนะคะ
ค่ะ
ใครที่แบบว่า ชอบไปในโลกปัจจุบันหรืออีกมิติหนึ่งอาจจะทวีภพได้
ย้อนอดีตใช่ไหมคะใช้คำว่าย้อนอดีตเลยนะคะ
ใช่ค่ะย้อนอดีตนะคะย้อนอดีตได้เลยนะคะสองเล่มนี้นะคะของโจโฉกับทวีภพเนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับนักเรียนตั้งแต่ชั้นเยีย9 เยีย 8 เยีย9
ค่ะ
เป็นต้นไปนะคะ สามารถอ่านได้เลยค่ะ
อ๋อ เยีย8เยีย9นะคะก็เป็นน้องๆที่เตรียมที่จะเรียน
ใช่ค่ะ
IGCSE ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ภาษาของเขาก็จะลุ่มลึกหน่อยเป็นเชิงสร้างสรรค์นะคะ
โอ้
ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะ จะเป็นประเภทของนวนิยายนะคะ เด็กๆหลายคนอาจจะไม่ชอบอ่านนวนิยาย แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายเกี่ยวกับพ่อของเราเองนะคะ เรื่องนี้คือเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องนี้พ่อขอเขียน เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคุณพ่อ คุณพ่อเล่าเรื่องราวความน่ารักของลูกๆให้ฟัง เป็นการอ่านง่ายแต่เป็นนวนิยายที่น่าอ่านนะคะ
โอ้โห ค่ะ
แนะนำนะคะ
โอเคค่ะเล่มต่อไปเลยค่ะ
เล่มต่อไปเล่มนี้จะเกี่ยวกับ เนี่ยค่ะ เป็นเกี่ยวกับเชิงเปรียบเทียบนะคะ ประเทศมือสองจะเป็นการเปรียบเทียบ
ค่ะ
ซึ่งเราอ่านแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ในงานเขียนของเราได้นะคะ
อ๋อเป็นเชิงเปรียบเทียบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเปรียบเทียบที่ดีที่สุดเลยนะคะกับเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ และต่อไปเป็นในหมวดของวรรณกรรมแปลอีกเช่นกัน
ใช่ค่ะ เป็นวรรณกรรมแปลของต่างชาตินะคะ
ค่ะ
เป็นของต่างชาติ เรื่องแรกก็คือจิมเด็กชายบนหลังคานะคะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า เป็นเรื่องที่น่าเศร้า แล้วเราอาจจะเห็นมุมมองชีวิตของเด็กอีกคนนึง แล้วก็ที่สำคัญได้รับรางวัลด้วยนะคะ เล่มนี้น่าสนใจค่ะน่าสนใจนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ค่ะเล่มอีกต่อไปคือตั๋วจำนำ 29 ใบค่ะ เล่มนี้จะเป็นการเปรียบเทียบเหมือนกันค่ะเปรียบเทียบตั๋วจำนำ
อืม
เปรียบเทียบกับชีวิตคนนะคะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบที่ดีที่สุด เหมาะสำหรับเด็ก secondary ที่กำลังใช้งานเขียน แล้วก็มีการเปรียบเทียบเชิงให้เห็นภาพพจน์ อันนี้แนะนำเลยนะคะ
แสดงว่าน้องๆที่กำลังเรียนในช่วงของ IGCSE อยู่เนี่ยควรจะอ่านเล่มนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบได้เลยค่ะตั๋วจำนำเหมือนจำนำปกติ
แนะนำนะคะแนะนำ
แต่ว่าเขาเปรียบเทียบกับชีวิตคน
โอ้โหค่ะก็ถือว่าได้รู้จักกับหนังสือน่าอ่านหลายๆเล่มเลยนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
อยากให้น้องๆเนี่ยเข้ามาดูในห้องสมุดเรายังมีวรรณกรรมแปลแล้วก็หนังสือในวรรณนิยายอื่นๆเนี่ยเป็นที่เป็นภาษาไทยเนี่ยอีกเยอะมากเลยค่ะ
เยอะค่ะ
น้องๆสามารถที่จะเข้ามาดูในห้องสมุดหรือว่าจะ search นะคะในโปรแกรมห้องสมุดของเราได้นะคะเพราะว่าในช่วงนี้เองเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้บางคนก็ไม่สะดวกที่จะเข้ามาในห้องสมุด
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้สื่อออนไลน์นะคะสามารถช่วยเราได้เต็มที่แน่นอนค่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณครูอิ๋วมากๆนะคะที่ได้มาช่วยแนะนำหนังสือดีๆให้กับห้องสมุดเซนต์สตีเฟนเขาใหญ่ของเราวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ